มาแบบหวานๆเลยเป็นน้องวีโว
ว้า น่ารักไหม
น่ารักมาก
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับ vivo V40 ตัวนี้
เอาจริงๆ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ คนเยอะ มากๆ แล้วงานก็ใหญ่มากๆ แต่ก็ต้องขอบคุณทาง vivo ที่เลือกหนูเป็นหนึ่งใน friend ของ vivo V40 ค่ะ
ก็คือเสียงกรี๊ดดังสนั่นตั้งแต่ก้าวเข้าพรมตลอด
แฟนๆ น่ารักมาก เขาน่าจะรู้ว่าแบบหนูน่าจะตื่นเต้นกับงานใหญ่ ๆ เขาก็คอยให้กำลังใจหนูตลอดก็น่ารักมากมาตั้งแต่กี่โมง หนูก็ไม่รู้นะ แต่ว่าขอบคุณที่มาหานะ
แล้วสำหรับตัว vivo V40 เป็นไงบ้างคะเราได้แบบลองใช้ชอบฟีเจอร์อะไรบ้าง
จริงๆ รู้สึกว่าใช้ได้ง่ายมาก ๆ เข้ากับ everyday สุด ๆ ค่ะ ฟีเจอร์ที่หนูชอบที่สุดก็คือZeiss Cinematic Portrait Video ค่ะ
อ่า
ก็คือ เราสามารถเลือกปรับได้เลยนะคะ หน้าชัดหลังเบลอหรือหลังชัดหน้าเบลอคือแบบมันเป็นกิมมิคที่หนูรู้สึกว่าทำให้การถ่ายภาพแบบมีมิติมาก ๆ แล้วอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หนูรู้สึกว่าเก๋มาก ๆ เลยนะคะ ก็คือมันสามารถถ่ายทำภาพยนตร์ได้เลยในเครื่องเดียวค่ะ
อ๋อ
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนลองมาลองใช้ดูค่ะ
เดี๋ยวเราเตรียมตัวเลยไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ไหนเดี๋ยวเราใช้ทุกอย่าง
ได้ใช่เจอเลยเจอเลยใน
ให้แฟนๆรอเลย
IG เจอเลยในทุกที่
ใครที่แบบว่ารอดูได้เตรียมเข้าไปดูแน่นอน
<laughs> ใช่ใช่ก็เหมือนที่หนูบอกอะแม้ว่าจะเคลื่อนไหวเยอะแค่ไหนเต้นแค่ไหนอะมันจะเก็บทุกภาพทุก moment ได้อย่างคมชัดค่ะ
vivo รุ่นนี้ก็คือสวยด้วย body สวยสีสวยมากเลยของเบกกี้สีอะไรคะที่หนูเลือกใช้
สวยค่ะสวย ของเบกกี้สีเทาค่ะใช
สีเทาทำไมเราออกเป็นแนวเท่ๆนึกว่าวันนี้มาแบบสาวห่วานจะเป็นสีชมพู
่ ใช หนูรู้สึกว่าใช้ได้ทุกสีแหละ แต่ว่าสีเทาก็รู้สึกว่าเป็นสีที่เข้ากับ everyday อะ everyday ที่เราพกหรือว่าเรามาเอาเคสใส่อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักค่ะ
ค่ะ
แต่ทุกสีน่ารักหมดเลย
ฝาก vivo หน่อยไหมให้แฟนๆแต่ว่าติดตามเพราะประกาศไปแล้วราคาก็ดีด้วย
ใช่ ก็ถ้าใครอยากมีแบบน้องเบคนะคะ อย่าลืมนะคะ vivo V40 Pro 5G นะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
อ่าอ่ะ
ล่าสุดเลยค่ะ EP 4แตกแตนกันไม่ไหว
ครับ เบาๆค่ะ
โอ้
จริงๆ เบาๆค่ะ
โอ้
อันนี้เบาแล้ว
เบาเบา
ท่านหญิงไม่เบาเลยนะเพคะแบบรุนแรงมาก
ตาม step ของความสัมพันธ์ค่ะ ใช
นี่เพิ่งมา EP 4เองนะมาถึงนี้แล้ว
่ มี 16 EP ค่ะ โอ้โห
แค่ EP 4นี้ก็คือปิดท้ายก็คือเดือดแล้วนะ
ใช่ แต่ว่ารู้สึกว่าสำหรับหนูกับพี่ฟรีนที่รู้สึกนะ คืออันนี้ยังเบาๆมากๆค่ะ แบบ basic อะ
นี่เดี๋ยวแฟนๆรอ EP ถัดไปเลยนะ
เตรียมใจเยอะๆนะคะ แต่ก็เริ่มแบบดีใจอะค่ะ ทุกคนเริ่มหลงรักตัวละคร เริ่มแบบติดตามเนื้อเรื่องเส้นเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่ถ่ายทำก็รู้สึกว่าเป็นเส้นเรื่องที่น่ารักมากๆ แต่ขอฝากไว้ว่าอนินไม่เจ้าชู้ค่ะ
เนี่ยไม่มีใครเขาเชื่อแล้วอ่ะ
เจ้าชู้ตรงไหน
เพราะว่า EP 4แบบว่าท่านหญิงก็คือบริหารเสน่ห์แบบรุนแรง มาก
ทำให้เขาหึงไงคะจะได้แบบ
เออ
มีอาการออกมา
จะเรียกว่าไม่รู้ตัวหรือเปล่าความเจ้าชู้นั้น คะ
ไม่มีความเจ้าชู้ใดๆเลยค่ะ
อันนี้เราใส่ความเป็นเบกกี้ลงไปด้วยหรือเปล่า
จริง ๆ หนูไม่คิดว่าสายตาหนูเล่นเล่นเยอะขนาดนั้นน่ะ แต่
เรามาดู
พอมาดูโอ้เบคเบาเบาเบาแม่อนินอยู่ไม่ได้แล้ว
เออ จะเรียกว่าสายตานี่ไม่ธรรมดาเลยนะขนาดเป็น่ภาพนิ่งยังแบบโอ้โหแล้วมาดูแบบจอ
ใช จริง ๆหนูยังกลัวเลยนะ บางสายตาที่เล่นเหมือนมองคุณเกื้ออะไรเงี้ยโอ้เบคโหดมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าก็เข้าถึงตัวละครใช่เพราะในตอนนั้นก็คือรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ
อ่าพอใจแค่ไหนคะ4 EP แล้ว ถล่มทลายมาก
happy happy มาก ๆ ค่ะ แบบอย่างที่บอกกันหนูดีใจที่ทุกคนหลงรักตัวละคร แล้วก็ยังเหลืออีกหลาย ๆ EP มาก ๆ นะคะ รอติดตามไปด้วยกันนะคะ ทุก week ก็อย่างนี้แหละค่ะ มานั่ง trending ด้วยกันรู้สึกเป็นความทรงจำที่น่ารักค่ะ
แต่ว่าหลังๆหลังจาก EP 5นี่มันจะเริ่มเป็นทวีความคลั่งรักแล้วเปล่าว่า
โห
คุณปิ่นเขาเริ่มแบบรู้ตัวแล้วนะว่าจริงๆแล้วแบบ เขารู้สึกยังไงกับเราหรือเปล่า
หนูบอกเลยว่า คู่เนี้ยคลั่งรักแบบตอนหนูอ่านหนูก็แบบโหคลั่งรักจังน่ารักจัง
เออ
เฮ้ยอยากมีแบบนี้บ้างเลยอย่างเงี้ยคือมันน่ารักมากค่ะ
นี่ไงทุกคนก็คือแบบว่าหลงเจ้าหญิงอนินกันสุดๆแล้วตอนนี้ความข้างรักนี้
โอ้ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็ตั้งใจตั้งใจมากๆค่ะเรื่องนี้
แต่ก็มีหลายคนนะสงสัยว่าท่านหญิงไปเรียนถาปัตย์หรือไปเรียนอะไรกันแน่
คือ
ทำไมดูแบบว่า
หนูยอมบอกว่า ไม่ได้ไปเรียนกับใครหรืออะไรเลยนะคะ คือน่าจะเป็นการที่ expand knowledge ของตัวเอง การที่อยู่ที่อังกฤษอาจจะเห็นคนรอบตัวหรืออ่านหนังสือ เพราะว่าท่านหญิงเป็นคนที่หาความรู้รอบตัวตลอดเวลาใช่
อ่า
แต่ว่า รักเดียวใจเดียวจริง ๆ ค่ะ
อันนี้ยาวอันนี้ยาวกลัวคนไม่เชื่อ
เออเชื่อแต่ว่าท่านหญิงโหดนะจะมีความโหดกว่านี้กับคุณเกื้ออีกหรือเปล่า
มากค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ หนูเจอพี่วิกเตอร์ตาหนูไปเลยนะหนูแบบ <laughs> แต่ว่าพี่วิกเตอร์น่ารักมากค่ะแล้วก็เล่นเก่งมากๆค่ะ
ดูสุดแล้วเนี่ย
ใช่
เพราะว่ามันจะมีฉากที่แบบเราจะต้องเชือดเฉือนกับเขาอีกใช่ไหม
เรายังไม่ถึงจุด peak ที่แบบ
แล้วเราตัวเล็กตัวน้อยเราก็ยังจะไปแบบส่งพลังใส่เขาด้วยนะ
อันนี้เลยค่ะ ส่งพลังแบบชั้นหญิง
อ่ะเราถามถึงอันนี้หน่อยวันเกิดที่ปีที่ผ่านมา
<laughs> ครับ
อ่า กีตาร์ยังไงเอ่
อ่า
ย
<laughs> ค่ะก็จริงๆ อย่างที่หนูบอกอะปีเนี้ยเป็นปีที่หาของขวัญยากมาก คิดยากมาก หนูไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาให้ดี เพราะว่าเขามีทุกอย่างแล้ว ใช่ก็แต่มี memory หนึ่งอะวันนั้นที่fan con ของยูเรนัสอะค่ะ มันวนมาในหัว เป็นพี่ฟรีนเหมือนใน YouTube ของเขาอะมี search เรื่องกีตาร์ หนูก็เลยเออ ตอนนี้จะมีหรือเปล่า มียังหน้าก็เลย ลองซื้อดูอยากให้พี่เขาได้เล่นรู้สึกว่าเหมาะกับพี่เขา
อ่า
แล้วพอเราเห็นโชว์เขาบนเวทีแล้วเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าเก่งมากค่ะภูมิใจจริง ๆ มันไม่ง่ายค่ะ การเล่นแล้วก็ร้องไปด้วยก็เก่งมากๆค่ะ แล้วก็รอฟังเพลงต่อๆไปค่ะ
แต่เขาก็บอกนะว่าถ้ามีเวลาอีกนิดนึงคือแบบมันกระชั้นไปหน่อยเขาก็อยากจะหิ้วตัวนี้ขึ้นเวทีด้วยเออ
ค่ะใช่ก็ หนูก็รู้สึกว่าเก่งมากๆแล้วค่ะ ใช่ภูมิใจภูมิใจค่ะ
แล้วโชว์วันนั้นเราเป็นยังไงกันบ้างคะเป็นยังไงบ้างคือพี่ฟิล์มก็โอ้โหมาครบรสมาก
ใช่ใช่ใช่จริง ๆ พี่เขามีเวลาน้อยมากในการ planning ทุกๆอย่าง แต่ว่าแล้วตอนนั้นพี่เขาก็ไม่เล่าอะไรให้หนูฟังเลยนะ ว่าจะมีโชว์เป็นใคร
เอาจริงเหรอ
guest เป็นใครก็คือดูตรงนั้นแบบโอ้ว้าวว้าวอย่างเงี้ย แต่
แต่เราก็คือเต้นสนุกเหมือนกันนะคนข้างเวทีเนี่ย
ใช่น้องเบคม่วนมากเลยเห็นแฟนๆถ่ายคลิปมา
หนู joy มากเลยนะกับเพลงอ่ะ แล้วแบบยิ่งคนรอบตัว joy ไปด้วย แล้วก็ เหมือนทุกคนก็เต้นไปด้วยกันหนูรู้สึกว่าโอ้ happy happy ค่ะ
กลายเป็นแบบว่าทุกคนแบบหลุดโฟกัสแบบอุ๊ยเบคกี้เต้นแบบ <laughs> สนุกมากอะไรอย่างงี้เออ
<laughs> สนุกสนุกค่ะ
เราเห็นคลิปเราออกมาทั่วโซเชียลด้วยใช่ไหม
ทั่วโซเชียลเลยค่ะ อยู่ใน X อยู่ใน TikTok แต่ก็เป็นอีกมุมที่แฟนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นของเบคใช
ยิ่งต่ อน part ลูกทุ่งนี่คือเต้นไม่ยั้งเลยนะ
คอนหนูต้องมีแล้วป่ะ
ตอนถ้าตอนเราอยากมี
ค่ะ
part อย่างนี้แบบพี่ฟิล์มไหม
จริงๆ ตอนแรกก็อาจจะไม่ได้คิด แต่ว่า หลังจากวันนั้นก็สนุกดี แล้วก็แฟนๆ ก็ดู joy แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม planning แล้ว เริ่ม planning แล้ว แต่ก็ขออุบไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวครั้งหน้าให้มา spoil ดีกว่า
ว้าย
ให้ชมก่อน
ว้ายว้าย
ฝากเลยค่ะนะ
อ่าให้เราเบคฝากหน่อยฝากปิ่นภักดิ์หน่อยเลยวันนี้EP
ค่ะ
5 แล้ว
โอเค ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ EP 5 แล้วค่ะ ก็ทุกวันอาทิตย์เวลา4ทุ่ม15 นะคะ ทางช่อง Workpoint นะคะ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Idol Factory นะคะ ก็มีหลายภาษามาก ๆ ค่ะ มาดูกันเยอะ ๆ นะคะ แล้วก็มารับชมความรักของท่านหญิงอนินกับคุณปิ่นแล้วตัวละครอื่น ๆ นะคะ
บอกไปว่าไม่ได้เจ้าชู้มันแค่ไหลออกไปเอง
ใช่เราไม่เจ้าชู้ทุกคน
มันแค่ไหลออกไปเอง
เราไม่เจ้าชู้
ไหนสายตาเจ้าชู้มันเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวนะ
อย่างนี้ปะอย่างนี้ปะอย่างนี้ปะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ครับ